สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาถึง เล่นว่านอ่านตำราตอนที่ 11 นะคะ คือว่านพญานก นะคะ จริงๆ ที่บางครั้งเราชะงักหรือหายไปหลายวัน เพราะว่าเราต้องชั่งใจ เพราะในตำราเก่าๆจริงๆอะค่ะ ว่านหลายๆตัวน่ะ มันมืดแปดด้านมากนะคะ เราก็เลยเอาไงดีที่จะเอามานำเสนอให้พวกเราได้ เรียนรู้หรือว่าศึกษาไปด้วยกันนะคะ อันนี้พ.ศ. 2473 เนาะ พูดถึงว่านพญานกว่าอย่างไรบ้าง ว่านพญานก ต้นดุดต้นตาล อันนี้เป็นสไตล์ของการบันทึกลักษณะว่านแบบคนโบราณเลยนะคะ สมุนไพรก็จะคล้ายๆกันแต่ว่านเนี่ยจะหนักกว่า คือจะเปรียบเหมือนต้นนั้นสัตว์ตัวนี้ต้นไม้ต้นนั้น ต้นนี้อยู่ตลอดเวลา แต่เราก็เข้าใจนะ เพราะในสมัยนั้นน่ะ มันง่ายที่สุดแล้วที่จะเปรียบเทียบว่าเหมือนกับอันนั้นเหมือนกับอันนี้ เพราะว่าคนเมื่อก่อนน่ะเขาก็จะรู้จักต้นไม้รู้จักสัตว์เนี่ยเยอะกว่าในสมัยนี้เยอะมากนะคะ สมัยนี้เรารู้แค่ว่าต้นไม้ก็คือต้นเขียวๆ สัตว์ก็คือรู้แค่หมาแค่แมว ปลาก็รู้จากปลานิลปลาดุกอะไรอยู่ไม่กี่อย่างเนาะ แต่คนเมื่อก่อนน่ะ เขาจะมีความรู้เรื่องพืชและสัตว์ ที่กว้างกว่าสมัยนี้ พอเขารู้เยอะเวลาเขาเปรียบเทียบเขาก็เปรียบเทียบให้คนในรุ่นเดียวกันฟังว่า ใบมันเหมือนต้นนั้น ดอกมันเหมือนต้นนี้ หัวมันเหมือนสัตว์ตัวนั้นสัตว์ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ อ่ะเริ่มแรกก็ ตั้งโจทย์กันเลย <laughs> ต้นดุดต้นตาล ใบเหมือนใบ มะตาด เอายางเอาเปลือกมาต้มกิน โรคหาย อันนี้มองในแง่ของยารักษาโรคนะคะ ต้นเหมือนต้นตาล ใบเหมือนใบมะตาด เรามาดูเล่มต่อไปเนาะ เล่มนี้เป็นเล่มของหลวงประพัฒน์นะคะ ตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2504 หลังจากเล่มแรกประมาณ 29 ปี พูดถึงว่านพญานกว่าอย่างไร ในประโยคแรกก็ลอกกันมาเลยนะคะ ต้นดุดต้นตาลใบเหมือนใบมะตาด เอายางเอาเปลือกมาต้มกินแก้โรค อีกตำรับหนึ่งว่าต้นเหมือนต้นไม้เท้ายายม่อม <laughs> แกะลายแทงปริศนากันเนาะ ใบเหมือนใบคนทีสอ ดอกเหมือนดอกชิงชี่ เขาออกว่าชิงชี้นะคะ แต่จริงๆก็คือชิงชี่ หัวเหมือนเกล็ดปลาตะเพียน ถ้าได้รักษาไว้จงดีทำได้สารพัด อันนี้จะเริ่มหลากหลายละ จากอันแรกที่เป็นยารักษาโรค อันนี้เริ่มหลากหลายแล้วว่าทำได้สารพัด แต่หมายถึงต้นที่มีลักษณะแบบนี้นะ เท่ากับ2ตำราพูดถึงว่านพญานกที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน อ่ะ มาดูตำราที่3เป็นตำรา ดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ เล่มนี้เราเชื่อได้เลยว่าน้อยคนนักที่จะมีถืออยู่ในมือนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่มีหนังสือว่านแปลว่าเก่งกว่าชาวบ้านเขานะคะ ไม่ใช่นะ ขอย้ำ เราจะย้ำอยู่เสมอว่าไม่ใช่ว่าคนที่มีหนังสือว่าน จะเก่งกว่าคนที่ไม่มีหนังสือ แต่จริงๆแล้วก็คือเขาแค่ ขยันหรือว่าลงทุนที่จะ พยายามศึกษา แค่นั้นเอง ถามว่าเก่งกว่าไหม มันไม่ได้เก่งกว่ากันขนาดนั้นหรอกค่ะ ว่านพญานก มีลักษณะสันฐานคล้ายต้นตาลใบเหมือนใบตาด อันนี้ใช้คำว่าใบตาด ว่านชนิดนี้ใช้รักษาโรคต่างๆได้ ให้กรีดเอายางมาต้มกินทุกวัน เป็นยาอายุวัฒนะ อยากรู้จริงๆเลยว่ามันเป็นต้นไหนกันนะ ทุกคนมีในใจหรือยังคะว่าคุ้นกับต้นอะไรที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ เป็นต้นเหมือนต้นตาล ใบเหมือนใบมะตาด คือใบหยิกเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพประกอบมาขึ้นให้ที่ท้ายคลิปเนาะ เพื่อจะได้จินตนาการไปด้วยกันถูก เพราะบางคนอ่ะ อาจจะเคยผ่านตาไม้ลักษณะแบบนี้ ก็จะได้ลองเอามาเทียบเคียงกันว่า เอ๊ะ มันจะได้ตามตำราไหม อ่ะ อันนี้เล่มต่อไปนะคะ กบินบ้านว่านฉบับสมบูรณ์ ของร้อยตรีสวิง ท่านพูดเอาไว้อย่างไร แบบเดียวกันเลยนะคะ ก็ลอกกันมา ก็คือชนิดหนึ่งลักษณะ ต้นดุดต้นตาลใบคล้ายใบมะตาดสรรพคุณ เอายางและเปลือก อันนี้ระบุว่ารักต้องกินแก้โรคกระษัยดีนัก กระษัยก็คือความชำรุดทรุดโทรมของอวัยวะต่างๆนะคะ บางตำราว่าอีกชนิดหนึ่งลักษณะลำต้นคล้ายกับต้นไม้เท้ายายม่อม ใบเหมือนใบคนทีสอ ดอกเหมือนดอกเชงชี่ หัวเหมือนเกล็ดของปลาตะเพียนสรรพคุณท่านว่าใช้รักษาให้รักษาว่านนี้ให้ดีจะนึกหรือจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็จะได้สมดั่งความปรารถนาไว้อยากได้จังเลยอ่ะ มาดูเล่มต่อไปเนาะ ตำราคุณลักษณะว่านและวิธีปลูกว่าน พูดถึงไว้ว่าอย่างไรก็คงจะเหมือนกันนะคะลักษณะอันแรกก็บอกว่ามี2ชนิดเหมือนกันก็อย่างที่บอกนะคะว่าตำราเล่มนี้รวบรวมเอาตำราที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้9เล่มมารวมไว้ด้วยกัน ประโยชน์ อันนี้เขาเอาต้นที่เหมือนเท้ายายม่อมขึ้นมาก่อน ใบเหมือนใบคนทีสอดอกเหมือนดอกชิงชี่ หัวเหมือนเกล็ดปลาตะเพียนชนิดนี้ใครได้ไป มีคุณค่า มีคุณทำได้สารพัดเช่น ปลูกไว้ ป้องกันอัคคีภัยได้ดีเรื่องอัคคีภัยของคนโบราณนี้สำคัญมากเพราะบ้าน เมื่อก่อนเป็นบ้านไม้เนาะ ถ้าเอาติดตัวไปไหนๆด้วย กันอันตรายได้ทุกอย่างให้เอาหัวมาเสกด้วยคาถานมพัทธะ3หนหรือ7หนแล้วจึงเอาติดตัวไปป้องกันได้ทุกประการเราจะสังเกตเห็นว่า คาถานมพัทธะหรือที่เรียกกันว่าคาถาตั้งธาตุนะคะ จะใช้เวลาที่ต้องการปลุกว่านปลุกวัตถุมงคลต่างๆเพื่อให้มีฤทธิ์มีเดชขึ้นมา ในเชิงของการป้องกันตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อย ส่วนชนิดที่2ลักษณะต้นดังหมากผู้หมากเมียหรือต้นตาล ใบเหมือนใบมะตาดใช้ยางกับเปลือกต้มกินแก้โรคกระษัยดีนัก หรือกรีดเอายางมาต้มกินทุกวันเป็นยาอายุวัฒนะอีกด้วย อันนี้เราจะบอกเลยว่า ถ้าลอกมาเนี่ย ให้ยึดว่าเป็นต้นตาลเนาะอย่าไปเตลิดเป็นหมากคู่หมากเมียเลย มันจะหลุดกันออกไปอีก เพราะดูแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นการลอกกันมานั่นแหละค่ะแต่ว่าไปใส่คำอธิบายเนี่ยเราถึงว่าให้ระวังเรื่องของ ตำราหลังๆที่เพิ่มคำอธิบาย เพิ่มเข้าไปแล้ว มันอาจจะหลุดไปเลยทำไมเราถึงจะต้อง เริ่มให้ไล่ดูจากตำราโบราณเราจะเห็นการเริ่มใส่คำอธิบายเพิ่มมากขึ้นและคำอธิบายนั้นน่ะถ้าเกิดจากผู้รู้จริงก็ดีมันจะช่วยให้ความกระจ่าง แต่ถ้าไม่ใช่ผู้รู้จริงแค่การคาดเดามันจะทำให้หลงทิศหลงทางแล้วพอต่อไปอะไรที่มันหาง่ายกว่าเขาก็จะเลือกเก็บเอาไว้แล้วก็จะตัดอันหายากกว่าทิ้ง หรือว่าอันไหนที่มันเหมือนกับที่เขามีเขาก็จะเก็บไว้อันไหนที่ไม่เหมือนกับต้นที่เขามีเขาจะตัดทิ้ง แล้วนั่นแหละค่ะคือวิวัฒนาการที่ทำให้ว่านในปัจจุบันทำไมมันถึงได้หลุดลักษณะจากว่านในตำราไปเยอะมากเราไม่ได้ว่าใครนะมันก็เป็นเรื่องของวิวัฒนาการแต่ลึกๆคนเล่นว่านอ่ะก็อยากได้ว่านของจริง แค่นั้นเองนะคะเหตุผลก็คือแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็มาจินตนาการไปด้วยกันนะคะ จาก ลายแทงแรกที่บอกว่า ลักษณะต้นเหมือนต้นตาลนะคะ เราก็มาดูซินั่งจินตนาการซิว่าถ้าเหมือนต้นตาลแสดงว่าเขา จะต้องเป็นหน้าตาเหมือนไม้กลุ่มปาล์มแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นต้นใหญ่หรือเป็นต้นเล็กแต่ถ้ากรีดยางได้กรีดยางได้ กรีดเปลือกได้มันก็น่าจะต้องต้นใหญ่เนาะ ใบเหมือนใบมะตาดใบมะตาดเนี่ยจะมีความจักคือเป็นซี่เลื่อยอยู่ที่ขอบใบนะคะแล้วก็ ตัวเนื้อใบเนี่ยก็จะเป็นย่นๆ อันนี้ก็คือลักษณะของชนิดแรกนะคะที่อยู่ในตำราแรกอ่ะตำราที่สองบอกว่าต้นเหมือนต้นเท้ายายม่อมเท้ายายม่อมก็เป็นพืชล้มลุกที่ใช้เป็นยาสมุนไพรยาห้ารากแล้วก็ใช้เป็นผักพื้นบ้านยอดอ่อนและดอกอ่อนมีรสขมเอามากินได้เขาก็ระบุว่า ต้นเหมือนต้นเท้ายายม่อมคนเมื่อก่อนก็จะคุ้นเคยกับต้นเท้ายายม่อมกันเนาะ ใบเหมือนใบคนทีสอหรือเมื่อก่อนอาจจะเรียกว่าโคนดินสอ ก็นี่ลักษณะเป็นคนทีสอนะคะก็คือเป็น3ใบประกอบ ก็จะหน้าตาของใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ต้นเหมือนเท้ายายม่อมนะใบเหมือนใบคนทีสอ ดอก <laughs> ดอกเหมือนดอกชิงชี่ชิงชี่ก็เป็นหนึ่งในยาห้ารากอีกเหมือนกันนะคะ เขาว่าดอกเหมือนดอกชิงชี่แต่ไม้ที่มีดอกลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะนะ ก็ลองนั่นดูอ้าวมาถึงหัว หัวเหมือนเกล็ดปลาตะเพียนค่ะคุณ นึกภาพออกไหมหัวเหมือนเกล็ดปลาตะเพียนแสดงว่าหัวก็ไม่ได้ว่ากลมเนาะ อาจจะเป็นรูป รีรีไหม แต่ถ้าพูดถึงหัวที่เหมือนเกล็ดปลาตะเพียนที่เรานึกออกเนาะก็คือต้นที่สมัยนี้เรียกกันว่าว่านโยนี มันจะใช่ไหม แต่ไม่เอาทีละอย่างทีละอันไปเนาะ หรือจะใช่ว่านโยนี ไม่รู้สินะ <laughs> เอาก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาแค่นี้นะคะแล้วก็ลองไปนึกจินตนาการเอาดูว่าถ้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันเนี่ย แล้วออกมาเป็นว่านต้นเนี่ยจะพอคุ้นเคยกับไม้ต้นไหนบ้างที่เข้าข่ายเทียบเคียงกันได้วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องว่านพญานกแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ